สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วครับผมกับช่องพูดน้อยต่อยหนักครับผม มาเบิ่งเลขประจำวันอังคารครับผม ของงวดวันที่ 1 ตุลาคมครับผม มีให้เห็นแน่นอนเด้อพี่น้องเด้อ มาดูครับผมว่าสิได้ตัวใดครับผม ตารางเลขวันอังคาร <coughs> เดี๋ยวจะมีตัวเด่นให้พี่น้อง ตัวเด่น เด่นของวันอังคารมีตัวไหนมั่งเนาะครับผม มาเบิ่งกับไปวิเคราะห์พี่น้องครับผม ก็เป็นเพียงแนวทางครับผม ตั้งช่องกับสนับสนุนการเล่นการพนันเด้อพี่น้องเด้อ เอาเบิ่งแล้วก็ไปวิเคราะห์ครับผม วันอังคารมีตัวไหนมั่งครับ 3 0 5 4 7 8 แล้วก็ 1ครับพี่น้อง นี่ครับ เลขประจำวันอังคารครับผม ก็จะมี 3 มี 0 มี 5 มี 4 มี 7 มี 8 มี 1 ครับผม ตัวเด่น <coughs> ตัวเด่นไปวิเคราะห์เด้อพี่น้องเด้อเบิ่งแล้วก็เอาวิเคราะห์ครับผม ตัวเด่นครับผม ยังเด่นอยู่ครับผมเนี่ย เด่นทั้งเบิดเลยพี่น้องเอ๋ยงวดเนี่ย เด่นหมดทุกตัว จับบนจับล่างได้ครับผม งวดนี้ <coughs> เลขดับก็ลงไปให้เด้อพี่น้องเด้อเลขดับเลขดับ ดับบนดับล่าง มาจับครับผมจับ เอาในนี่ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ วิ่งบน วิ่งบน 5 5 กับ 0ครับผม วิ่งบนนี่5 กับ 0เด้อพี่น้อง เด่นอยู่ที่ 5ครับผม 5 กับ 0 วิ่งบน 5 กับ 0 จับคู่ จับคู่ครับ จับคู่ก็จะมี 05 04 48 54 54 นี่ครับผม <coughs> ชุดบนเด้อพี่น้องเลยเด้อ ชุดบนครับผม ชุดบน ชุดบน เอาไปวิเคราะห์เบิ่งพี่น้อง ส่วนเลขดับก็ให้ไปแล้วครับผม เลขดับ เนาะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อ เอาไปวิเคราะห์ครับผม จับให้ก็จะมี 05 ตามสูตรในเลขประจำวันนี่ครับ 05 04 48 54 58 ครับผม อันนี้หลักบนนะครับผม หลักบน ตัววิ่งครับผม เน้นให้ที่ 5 เด้อพี่น้อง นี่ครับผม บนเน้นให้ที่ 5 ก็ตามสูตรครับผม เอาพี่น้องเอาไปวิเคราะห์ครับผม ชอบกะจัด ขัดกะผ่าน บ่มักที่ผมจับให้กะจับเอาในนี้ได้ครับผมเนี่ย ในตารางนี่ครับผม มีทั้งข้างล่างข้างบน มีให้เห็นครับผมอยู่เนี่ย ไม่บนก็ล่างครับผม ที่จับให้ก็ชุดบนด้วยพี่น้องนี่ ชุดบน จัดให้ตามนี้ครับผม ชุดบนครับผม บ่มักที่ผมจัดให้ก็จับเอาในตาราง เลขประจำวันเนี่ยครับผม เลขประจำวันอังคาร มันออกวันอังคารนะครับผม ก็สิมีประมาณนี้แหละพี่น้องเอ๋ย จะมีประมาณนี้ ส่วนเลขดับก็ให้ไปแล้ว ไปเบิ่งได้ครับผม เลขดับบนดับล่างเอาอยู่ครับผม เลขบ่น่าลงทุนเนาะพี่น้องเนาะ เลขไม่น่าลงทุนเอาอยู่ นี่ของงวดวันที่ 1 ที่ 1เด้อพี่น้อง อันนี้บนครับผม งวดวันที่ 1 ตุลาคม แคปหน้าจอไว้เบิ่งพี่น้อง เอาแคปหน้าจอไว้ดู แคปหน้าจอไว้ดู อันนี้ก็เป็นเลขตารางล่างครับผม บนล่างครับผม เลขตารางอันเนี้ย เมื่อกี้เลขประจำวัน อันนี้เลขตาราง แคปหน้าจอไว้เบิ่งพี่น้อง ไอ้นี่ดับล่างครับผม เลขไม่น่าลงทุน ดับล่าง แล้วก็เด่นล่าง นี่ครับผม อันนี้ดับล่างเด้อข้างบนนี่พี่น้อง แคปหน้าจอไว้เบิ่งครับ ดับล่าง ใกล้วันจะออกแล้ว คลิปเดียว อ้าว อันนี้ก็ดับบน ชุดนี้ดับบนครับผม ดับบนก็เอาอยู่ แคปหน้าจอไว้เบิ่งครับผม ส่วน 5 ตัวมา 2 ตัวนี่ครับผม มันมีก็มี 6 มี 7 มี 8 มี 9 มี 0 ครับผม มา 2 ตัวทุกงวดครับผม มันสิจับคู่กันมาหรือบางทีมันก็แยกบนแยกล่างพี่น้องเอ๋ย เอา งวดนี้มันน่าจะมาคู่ครับผม มันน่าจะมาคู่ในนี้ครับผม จับได้เลยครับผมเนี่ย ตามที่มักกัดอยู่ในนี้ครับผม อยู่ตามนี้ที่ขีดเส้นใต้ครับผม แคปหน้าจอครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ